โอเคครับก็ขอสวัสดีนะครับน้องๆทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราขอมาลงเจาะในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของวงกลมนะครับวงกลมในเรื่องของภาคตัดกรวยนะครับก็อย่างที่พี่ต้องบอกครับพี่ต้องจะพยายาม จัดให้เร็วที่สุดนะครับ พอในเมื่อเร็วแล้วพี่ต้องจะขอใช้เวลาที่พี่ต้องสามารถทำให้มันเหลือได้ครับ เอาไปทำอะไรสนุกๆเหมือนเดิมครับสังเกตกีตาร์ครับ <laughs> โอเคนะบางคนเดาถูกแล้วโอ้โหทำอะไรแน่นอนรู้เลยไม่หรอกแต่อันนี้มันเป็นกีตาร์คลาสสิกไงกีตาร์คลาสสิกมันเป็นเสียงแบบสายเอ็นนะครับเราก็แบบ เห็นแล้วก็แบบคันไม้คันมือนะโอเคนะเพราะฉะนั้นวงกลมเลยลุยเลยนะครับโอเค ครับสรุปว่าวันนี้เรามาเรียนในเรื่องของอะไรเรื่องของวงกลมเนาะโอเคเดี๋ยวขอ test ปากกานิดนึงโอเคถ้าเราพร้อมแล้วนะครับขออนุญาตเริ่มเลยดีกว่าเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงดูซิว่าเวลาเราจะเหลือเท่าไหร่5 4 3 ขอ อัดในเรื่องของวงกลมภาคตัดกรวย action โอเคครับวงกลมนะครับอ่ะ ในเรื่องภาคตัดกรวยม.4 เนาะโอเคสิ่งที่ต้องจำนะครับโอ้ยต้องจำสมการมาตรฐานเนาะก็อยู่ในรูปอะไร x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมครับบวกกับ y ลบอะไรครับ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับ r กำลังสองโอเคไหมโดยที่อะไร hk ก็คือจุดสกเนาะแล้วก็อะไรนะรัศมี r เท่ากับรัศมีนะโอเค ต่อไปครับถามว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้ได้ไอตรงสมการนี้ครับเราต้องใช้วิธีเขาเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์จัดรูปครับ จัดรูปโดยวิธีกำลังสองสมบูรณ์โอเคนะจัดรูปก็ใช้กำลังสอง สมบูรณ์อาจจะลายมือไม่ค่อยสวยนิดนึงนะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับอ่ะลุยนะครับเพราะฉะนั้นเราดู x พวก x ก่อนครับกลายเป็น นี่ครับเขียนมาให้มันอยู่ด้วยกันก่อนโอเคไหมเสร็จแล้วเราก็มาดู y โอเคไหมก็เป็น y กำลังสองลบ 16y นะครับเฮ้ยไอตรงเนี้ยไม่สวยว่ะพี่ย้ายฝั่งนู้นครับเป็นลบ64โอเคนะลุยเลยนะครับมาหน้ากำลังสองครับลบ2คูณหน้าคือ x เนาะแล้วคูณหลังเอ๊ะเลขอะไรวะคูณ2แล้วคูณ x แล้วได้16เพราะฉะนั้นมันก็คือ8นะครับแล้วก็บวกหลังกำลังสองครับ8กำลังสองเป็น64นะครับมาจากไหน64ตรงนี้เนี่ยลบไปเลย64โอเคไหมครับบวกกับอันนี้ y หน้ากำลังสองเหมือนเดิมลบ2คูณหน้าครับคูณอะไรวะเราได้16ก็คือ8เหมือนกันนะครับบวกหลังกำลังสองก็คือ8 8เป็น64เสร็จแล้วมาจากไหน64ลบไปอีก64ครับพี่แล้วอันนี้มีค่าเท่ากับลบ64จากบรรทัดนี้นะพี่นะ โอเคเพราะฉะนั้นพี่แอบตัดตรงนี้กันเพราะว่าย้ายฝั่งมันสุดท้ายมันก็เท่ากันอยู่ดีนะไอ้ก้อนนี้รวบได้เป็นเท่าไหร่ครับพี่กลายเป็น หน้าลบหลังใช่ไหม โอเคไหมกำลังสอง ไอ้ก้อนนี้ครับพี่เอาสีฟ้าแล้วกันนะรวบได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ปึ้งก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับบวกกับเท่าไหร่ครับก็เป็น x อะไรครับ หน้าลบหลังโอ้โหเหมือนกันเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ลบ64อันนี้ย้ายไปฝั่งนู้นเพราะฉะนั้นมันจะเหลือ64โอเคไหมลบย้ายไปบวกนี่แหละครับจบแล้วครับ64มันคืออะไรครับ8กำลัง2โอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้จบแล้วครับ x ลบ8กำลัง2บวกกับอะไรครับ โทษนะอันนี้มันไม่ใช่ x นะก็เป็น y เนาะก็เป็น y ลบ8ทั้งหมดกำลัง2เพราะฉะนั้นจุด hk ครับได้แล้วครับก็คือ8 8เพราะฉะนั้นรัศมีก็คือ8ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปวาดกราฟนิดนึงครับเวลาเหลือไหม2นาทีกว่าโอเคครับก็1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7อะไรอย่างเงี้ยนี่คือจุด HK ก็คือ8 8รัศมี8ใช่ไหมนี่ไง8อันนี้8โอ้โหมันน่าจะใหญ่ประมาณอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ต้องวาดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเวลาขออนุญาตเหลือ2นาที15เนาะโอเค